สวัสดีครับ วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมในวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 18 นาฬิกาตรงแล้วก็ช่อง ฟรีทีวีก็คือช่อง 36 น่าจะถ่ายทอดแน่ เพราะผมเห็นเขาโฆษณาในทีวี เรา รีโอเชียงรายยูไนเต็ดเราจะไปเยือนกับสุโขทัยนะครับ สุโขทัย FC นี่แมตช์สุดท้ายนี่เสมอกับลำปาง 1-1 แมตช์ก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าจะชนะเมืองทองในบ้าน 2-1 แล้วก็บุกไปแพ้ขอนแก่น 2-1 เช่นกัน แล้วก็เกมรุกของสุโขทัยนี่มันมากเลยนะครับเขาชอบเล่นเกมรุกนะเหมือนขอนแก่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเทียบบัญญัติยางเหมือนว่าเราชนะขอนแก่นได้แล้วเขาแพ้ขอนแก่นแล้วเราจะต้องมาชนะเขานี่ คนละเรื่องนะครับ เพราะว่าจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละทีมและแต่ละแมตช์ไม่เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือโมเมนตัมในเกมหรือว่า สภาวะในเกมมันแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้นักเตะของเราเนี่ย มีและมีไปตลอดก็คือสมาธิในเกมนี้สำคัญมากเลยครับ วันที่เราเล่นกับขอนแก่น เราเสียสมาธินิดเดียวเราก็โดน เสียประตูตีเสมอเลย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย นอกนั้นปุ๊บเนี่ยสมาธิเราแทบจะไม่หลุดแล้วโอกาสที่ขอนแก่นจะเข้าทำประตู ก็แทบจะนับครั้งได้ขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสที่จะเล่นเกมรุกใส่เขาซึ่งต้องยอมรับเลยครับวันที่เราเปิดบ้านชนะขอนแก่นนี่เล่นแบบผีเข้าแล้วก็เล่นแบบแท็กติกที่เราไม่ได้เคยใช้มาก่อน คือเราเล่นแท็กติกเกมรุก ซึ่งวันนั้นเราใส่จัดทีมจัดเต็มลงไป แต่วันที่ไปเตะกับสุโขทัยเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเตะวันที่ 25 เสร็จแล้ววันที่ 1 มีนาคมเราต้องไปเตะถ้วย FA ครับกับท่าเรือ ความสำคัญอยู่ที่ถ้วย FA ครับเพราะถ้าได้ถ้วย FA ครับเนี่ยได้เป็นแชมป์ปุ๊บเนี่ยเราไปเตะ ACL ถ้วย FA ครับเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างเตะชนะ 6 ครั้งได้แชมป์ปุ๊บไปเตะ เอเชียแชมเปี้ยนลีกได้เลย แต่ว่าถ้วยไอ้ถ้วยไทยลีกเนี่ยมันตั้งแต่ 30 นัดครับกว่าจะได้คือที่ 1 ที่ 2 ไป อ่ะตอนนี้เรามาดูว่า ถ้าอย่างนี้เราควรจะทำยังไง มันก็ไม่น่ามีปัญหานี่มันต้องมีเวลาเยอะอย่าลืมนะครับว่าเดือนกุมภาวันนี้มี 28 วันเราพักได้พัก 3 วันเองนะครับแล้วจะไปเตะกับท่าเรือซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะไม่ rotation นักเตะเพราะว่านักเตะแมตช์สุดท้ายที่เราชนะขอนแก่นเนี่ยก็เพื่อนๆก็เห็นแล้วไม่ว่าใครจะดูทางบ้านหรือดูที่สนามเนี่ยก็คือ นักเตะวิ่งกันลืมตายเลยนะครับทุกคนวิ่ง press วิ่งไล่บี้วิ่งเข้าบุกทำประตูเพื่อจะเอาใจแฟนบอลโดยเฉพาะฉะนั้น แมตช์นี้ยังไงยังไงก็ต้องเลย rotation นักเตะซึ่งจะ rotation ยังไงก็แล้วแต่ทีมงานของสโมสรเพราะตอนนาทีเนี้ยผมยังเชื่อมั่นทีมงานสโมสรโดยเฉพาะโค้ชท่านเนี่ยทำได้และก็ทำได้ดีด้วยครับในช่วงนี้อ่ะตอนนี้เรามาดูว่าไอ้สิ่งสำคัญที่สุดในเกมรุกของตัว ตัวสุโขทัยมีใครน่ากลัวมั่งสมคิดครับสมคิดเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายมีความเร็วสูงซึ่งเป็นนักเตะเก่าของเราอันนี้ไม่ต้องสาธยายเล่นได้เล่นดีและก็เติมเกมลุกหรือว่าตัดบอลเข้าในแล้วยิงดีมากข้อที่2ก็คือหน้าเป้าของเขาจะมีเบอร์10ออสมันโชกับตัว จอห์นบัคโจเนี่ยครับจอห์นบัคโจนี่จะเล่นเป็นได้ริมเส้นแล้วก็เล่นหน้าต่ำด้วยขณะเดียวกันก็จะส่งบอลผ่านบอลให้กับออสมันโชได้ดีมากขณะเดียวกันไอ้ริมเส้นอีกตัวที่น่ากลัวกับเป็นเบอร์24ซึ่งอยู่บิงแบ็คขวาแล้วเติมเกมลุกได้สะเดวมากตัวศิลาศรีคำปันเนี่ยถ้าลงชุดใหญ่ปุ๊บเขาจะเป็นตัวจริงและเป็นกัปตันทีมเขาจะเล่นคู่กับไอ้อนุชิตนี่ก็เป็นเหมือนกลางรับกึ่งลุก ซึ่ง จะยืนคู่กับไอเลียวเฮไอเลียวเฮนี่เป็นนักเตะญี่ปุ่นแต่เลียวเฮเนี่ยจะไม่ค่อยเติมเกมลุกนะครับเลียวเฮเนี่ยมีความถนัดในเกมตั้งรับมากกว่าแล้วก็จะวิ่งอยู่ตรงกลางด้านหลังบางจังหวะเขาก็เล่น 4-1-2-3 ซึ่งผมก็เลยยืนก็ยืนแต่ว่าเขายืนหลัง4แน่ แต่เวลาลุกเล่นอะไรเขาก็จะเติมเกมแล้วก็มีทดแทนตำแหน่งกันซึ่งตัวไอรายละเอียดตรงนี้เราไม่ลงแล้วกันเพราะว่าถ้าเก่งขนาดนั้นผมไม่เป็นโค้ชละ <laughs> แต่นี่ถามว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะเก็บแต้มจากสุโขทัยได้ไหมผมก็หวัง อย่างน้อยก็1แต้มแต่ที่หวังจริงๆก็คือ3แต้มถ้าเป็นไปได้อยากได้3แต้มจริงๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเลยครับคือสมาธิของนักเตะไทย สมาธิของทีมงานสมาธิของโค้ช อย่าลืมนะครับไปสุโขทัยเนี่ย เราไม่ได้พกกรรมการไปด้วยกรรมการไม่ต้องเป่าเข้าข้างครับแค่เป่าเป็นกลางอย่างเดียวเราก็จะมีแต้มกลับบ้านอยู่ที่ว่าจะ1แต้มหรือ3แต้มตรงนี้ผมขอฟันธงเลยเอาหำของประธานเป็นประกันได้เลยครับ ลีโอเชียงรายไฟติ้งนักเตะครับ เหมือนเดิมครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุด กรรมการเป่าอย่าเถียง เล่นให้ดีเล่นให้สุภาพ เมื่อใดที่คุณขาดสมาธิหลุดคุณต้องตัดเกมด้วยการทำฟาวล์นั่นหมายถึงการเสียสมาธิแล้วโอกาสที่จะเสียประตูเสียใบเหลืองเสีย จุดโทษหรือว่าโดนใบแดงออกมีสูงดังนั้นไม่เอาครับเขามี VAR อย่าเล่นตุกติกครับเมื่อใดที่คุณหมดสมาธิแล้วขาดสมาธิคุณจะไม่สามารถพัฒนาฟุตบอลของคุณต่อไปข้างหน้าไม่สามารถพัฒนาการเล่นของตัวเองได้และไม่สามารถพัฒนาเล่นในแท็กติกที่โค้ชวางไว้นั่นหมายถึง ทีมก็จะไม่สามารถพัฒนาและยกระดับตัวเองไปในระดับเอเชียได้นั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือที่เน้นย้ำอยู่ตลอดก็คือสมาธิของนักเตะไทย ชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจแฟนบอลสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องชนะ ส่วนเพื่อนๆใครไปเชียร์ที่สนามได้ฝากไปเชียร์ด้วยครับใครเชียร์ไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอทีวีช่อง36นะครับถ้าไม่ผิดพลาดคือ6 โมงเย็นตรงส่วนผมก็จะนั่งอยู่ที่บ้านอ๋อฝากอีกข่าวหนึ่งคือวันที่24เนี่ย ตัว สถานีโรงพักมะเขาจะเอาตัว ออดี้มาเล่นออดี้ เพลงสไตล์ alternative ครับใครไปดูได้ก็ไปดูนะครับในวันที่24วันศุกร์ที่24โรงพักดูใน Facebook มีหมดเลยอ่ะจองโต๊ะก็จองกันไปเลยครับถ้าวันนั้นผมว่างผมจะไปแลดดู บาย นัดนี้ผมยังมั่นใจครับ ขอเพื่อนๆส่งแรงใจไปเชียร์อย่างเดียวผมเชื่อว่าเรามีแต้มกลับบ้านแน่นอน